สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ คลิปนี้เราก็จะมาสปอยซีรีส์เรื่องเกาะปีศาจใน EP ที่ 2 กันค่ะ ใน EP ที่ 2 ตัวซีรีส์ได้เปิดภาพมาในอดีตตอนที่วันจอง แอบมาเปิดประตูพาพานกับคุงทันหนีออกไปด้วยกัน แต่ว่าพานก็ได้กัดเธอเข้าซะก่อนที่จะหนีออกไป จึงทำให้วอนจองได้เสียเลือดไปมาก พานจึงต้องพาเธอกลับมาและพวกเขาก็ถูกจับขังเอาไว้เหมือนเดิม หลังจากนั้นวอนจองก็มาลาพวกเขาสองคน เพื่อจะไปฝึกสร้างหินผลึกปีศาจและเธอได้สัญญาว่าจะกลับมาช่วยพวกเขา ตัดภาพมาที่ปัจจุบันหลวงพ่อจีโอวานนี่หรือชื่อเกาหลีก็คือโยฮัน ก็มาที่เกาะเซจู และเขาก็ได้มาอาศัยอยู่กับพ่อบ้านจาง ซึ่งพ่อบ้านจางก็คาดไม่ถึงว่าหลวงพ่อที่ส่งมาจะยังมีอายุน้อย แถมเป็นคนเกาหลี และเขาก็ยังเป็นหลวงพ่อที่เก่งกาจอีกด้วย ส่วนตัวของโยฮันก็รู้อีกด้วยว่าพ่อบ้านจางได้อุทิศตัว เพื่อเจ้านายคนเดียว คือการปกป้องผู้ช่วยให้รอด คนนั้นก็คือคุณวอนมีโฮ และตัวของโยฮันเองก็มาเพื่อที่จะปกป้องและปลุกให้ตื่น พ่อบ้านจางก็บอกว่ามันไม่ง่ายหรอกนะ การปกป้องและการจะปลุกให้ตื่น โยฮันจึงบอกว่าแม้ผมก็มีฝีมือมากกว่าที่คุณพ่อเห็นอีกนะ พ่อบ้านจางก็บอกว่า เดี๋ยวฉันจะแนะนำกับคุณหนูมิโฮว่านายเป็นหลานของฉันนะ โยฮันจึงตอบว่าได้สิผมก็อยากเจอคุณมิโฮและชายชุดดำจะแย่แล้วล่ะตัดภาพมาในขณะที่มีโฮโทรหาพ่อบ้านจางเพื่อให้เขาส่งคนมารับเธอกลับบ้าน เธอบอกว่าเธออยู่แถวถนนพีจาริม แล้วสัญญาณมือถือก็ได้ขาดหายไป ทางด้านของมีโฮกำลังจะถูกปีศาจจับกิน แต่ว่าพานก็เข้ามาช่วยมีโฮเอาไว้ทัน เขาตัดแขนปีศาจจนขาด แล้วไล่มนต์คุมขังปีศาจไว้ ไม่ให้หนีออกไป ในขณะที่ปีศาจจะแทงมีโฮ พานเขาจึงมาขวางเอาไว้ มีโฮตกใจมากที่เห็นเขาโดนแทง แต่เขาก็ไม่เป็นอะไรเลย แล้วพานก็จัดการกับปีศาจตนนั้น จนมันตายไป แล้ววิญญาณของปีศาจตนนั้นก็ถูกผลึกเอาไว้ในก้อนหิน มีโฮได้ถามเขาว่าเขาเป็นใคร เขาไม่ตอบ บอกแต่ว่าอย่าออกไปจากเกาะนี้เด็ดขาด เพราะมันจะเป็นหนทางเดียว ที่จะทำให้เธอมีชีวิตรอด แล้วพ่อบ้านจางก็พาตำรวจมาพบเธอพอดี เจ้าหน้าที่ตำรวจก็สอบถามเธอว่าเห็นตัวของฆาตกรไหม แต่ตัวของมีโฮก็ได้เล่าให้เขาฟังหลาย ๆ ครั้งแล้วว่าตัวของเลขาคัง ได้กลายร่างเป็นสัตว์ประหลาด และก็มีปีศาจอีกตัวหนึ่งมาฆ่าเลขาคังจนเป็นชิ้นๆ ฉันรู้ว่ามันน่าเหลือเชื่อ แต่ทั้งหมดนี่เป็นเรื่องจริง คุณคิดว่าฉันเหมือนคนบ้าใช่ไหม พ่อบ้านจางจึงบอกว่าเขาเชื่อเธอและบอกให้เธอไปรอที่รถ พวกเจ้าหน้าที่ก็คิดว่าเธอเป็นลูกเศรษฐีที่อาจจะใช้สารเสพติด และเอาแต่ก่อความวุ่นวาย หลังจากที่พ่อบ้านจางพามีโฮ กลับมาที่พัก เธอก็ได้แอบหนีกับโซคนเดียว และในขณะเดียวกันในป่าก็มีชายลึกลับคนหนึ่งที่มีมีดคล้ายๆกับของพาน เขาใช้มีดกรีดไปที่มือของเขา แล้วเอาเลือดไปใส่ที่รูปปั้นหิน เพื่อปลุกวิญญาณของปีศาจให้ไปไล่ล่าตัวของมีโฮ ทางด้านของมีโฮที่เธอกลัวมากก็คิดแต่จะหนีอย่างเดียว ก็ให้แท็กซี่มาส่งที่สนามบินเซจู แต่เจ้าวิญญาณร้ายก็ตามมาสิงร่างของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ที่กำลังทำธุระส่วนตัวอยู่ในห้องน้ำ ส่วนมีโฮก็มาซื้อตั๋วที่เคาน์เตอร์ พนักงานเห็นบัตรประชาชนของมีโฮก็โทรตามเจ้าหน้าที่ตำรวจ มาพาตัวของเธอ ไปรอที่ออฟฟิศเขาบอกว่าผมรับคำสั่งให้มาปกป้องคุณนะครับ คุณต้องรออยู่ที่นี่จนกว่าจะมีคนมารับคุณ และในระหว่างที่นั่งรอนายตำรวจคนนั้น ก็ขอเธอถ่ายรูป เธอจึงบอกว่า เธอไม่มีอารมณ์ถ่ายรูปหรอก เพราะว่าเธอกำลังจะตกเครื่อง และทันใดนั้นเจ้าหน้าที่ที่ถูกสิงก็เปิดประตูเข้ามาพอดี เขาเดินตรงเข้าไปก้มลงดู สัญลักษณ์บนหน้าอกของมีโฮ เจ้าหน้าที่อีกคนจึงเข้าไปห้าม แต่ก็โดนจับเหวี่ยงจนกระเด็นติดข้างฝา มีโฮเมื่อเห็นดังนั้นก็ไม่รออะไรแล้ว ใส่เกียร์หมาวิ่งหนีทันที เธอก็วิ่งมาแย่งรถสปอร์ตคันหรูจากชายคนหนึ่งที่กำลังยืนคุยโทรศัพท์อยู่ที่ลานจอดรถ หลังจากนั้นมีโฮก็ได้ขับรถหนีออกมาจากสนามบิน แต่ปีศาจตนนั้นก็วิ่งตามมาติดๆ และได้กระโดดขึ้นบนหลังคารถของเธอ และไม่ว่าเธอจะขับเร็วแค่ไหน ก็ไม่สามารถสลัดมันออกไปได้ มันก็พยายามจะเจาะเข้ามาในตัวรถ แต่มีโฮก็สกัดมันเอาไว้ ผ่านมาได้สักพักใหญ่ๆ มันพยายามคลานมาที่นั่งฝั่งคนขับ แล้วเอามือพุ่งทะลุกระจกเข้ามา จับตัวของมีโฮ จนรถพลิกคว่ำ แล้วตัวของมีโฮก็พยายามคลานออกมาจากตัวรถ และปีศาจตนนั้นมันก็ยังลุกขึ้นมาไล่ล่าเธอต่อ เธอจึงวิ่งหนีไปหลบอยู่ในบ้านร้าง แล้วเธอก็พลาดดันเหยียบกิ่งไม้ มันจึงพุ่งเข้ามาจะทำร้ายเธอ แต่ทันใดนั้นก็มีมีดปริศนาพุ่งมาปักกลางหน้าอกของมัน และเจ้าของมีดเล่มนั้นก็คือชายชุดดำที่ชื่อว่าพาน ซึ่งเขาก็มาช่วยเธอไว้อีกแล้ว แต่ในรอบนี้เขาก็ได้แต่นั่งมองเธอนิ่งๆ ไม่ได้รีบร้อนฆ่าปีศาจเหมือนรอบก่อนๆ จนมีโฮต้องเอ่ยปากขอให้เขาช่วย ช่วยลงมาทำอะไรสักอย่างสิ ปีศาจกำลังจะลุกขึ้นมาแล้ว ลงมาสิไอ้บ้า หลังจากนั้นเขาก็ลุกขึ้นมาถีบปีศาจจนกระเด็นทะลุกำแพง แล้วตัวของมิโฮก็แอบดูอยู่หลังกำแพงด้วยความตื่นเต้น และลุ้นระทึกเวลาที่เขาถูกแทง แต่ดูเหมือนว่าเขาจะไม่มีความรู้สึกเจ็บปวดแต่อย่างใด แล้วเขาก็เอามีดฟันฉับฉับฉับจนปีศาจตายแตกสลายกลายเป็นก้อนหินที่มีแสงสีแดงสว่างอยู่ข้างใน เธอถามเขาว่ามันคืออะไร เขาบอกว่าถ้าปีศาจตายจะกลายเป็นสิ่งนี้ และเขาก็ถามเธอว่าเธอจำอะไรไม่ได้เลยหรือ เธอก็ถามเขาว่าฉันจำเป็นต้องรู้อะไรด้วยล่ะ และก่อนที่เขาจะเดินหนีไป เธอก็ขอให้เขาอธิบายให้เธอฟัง เพราะเธอยังไม่เข้าใจ แล้วเขาก็อธิบายว่ามันคือปีศาจโลกี เป็นปีศาจที่ดูดกลืนดินแดนแห่งนี้มาตั้งแต่โลกถือกำเนิด มันฆ่ามนุษย์ และเป็นอมตะในร่างของมนุษย์ มันอยู่ทุกที่ มันอาจจะโผล่มาจากที่ไหนก็ได้ ไม่มีใครรู้ แล้วมีโฮก็บอกว่าถ้าฉันไม่เห็นกับตา คงจะหาว่าคุณบ้า คงจะมีแค่คุณสินะ ที่ปราบมันได้ เขาจึงบอกว่าใช่ เธอก็สงสัยว่าทำไมมันถึงไล่ตามแต่เธอล่ะ เขาจึงบอกว่าชะตากรรมของเธอเองนั่นแหละที่เรียกมันมา เธอก็ไม่เข้าใจที่เขาพูด เขาจึงบอกว่าถ้าไม่เข้าใจพูดไปก็แค่นั้น เธอก็แค่ตาย และมีโฮก็สงสัยอีกว่ามันออกจากเกาะเซจูได้ไหม และไปเมืองนอกได้ไหม เขาจึงบอกว่าไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ไหนมันก็จะตามเธอไปตราบจนวาระสุดท้าย ก่อนจะจากไป เขาก็บอกว่าถ้าสู้ได้ก็สู้กับมันเถอะ ทางด้านของหลวงพ่อโยฮันก็ออกตามรอยของปีศาจกับชายชุดดำ เขาได้เก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุ และเดาภาพเหตุการณ์ได้อีกด้วย ทางด้านของพานเขาก็เอาหินที่เป็นวิญญาณของปีศาจมาไว้ที่สุสาน และบอกว่าถ้าได้เกิดใหม่ก็ขอให้เกิดเป็นมนุษย์ หลังจากนั้นเขาก็มาหาคุณยายที่มีชื่อว่าแฮนยอ ซึ่งในอดีตก็คือท่านแพ็กจู ที่เคยดูแลวอนจอง ซึ่งคุณยายก็ชอบเอากับข้าวให้เขากิน คุณยายมีอาชีพทำอาหารขาย และตัวเขาก็บอกว่าให้ยายเก็บไว้ขายเถอะ แต่คุณยายก็บอกว่าให้เขากินคนเดียวมันจะหนักหนาอะไรกันล่ะ แต่ทันใดนั้นหลานสาวของคุณยายที่ชื่อว่ายอมจี ก็เข้ามาต่อว่าเขาที่มากินข้าวกับคุณยายฟรีๆอีกแล้ว คุณยายก็บอกว่าฉันจะให้เขากินฟรีแล้วมันเกี่ยวอะไรกับแกด้วยล่ะ ในขณะนั้นพานก็พยายามคีบเอาเนื้อออกจากซุป แต่ว่าคุณยายก็เอามาเทใส่เหมือนเดิม หลานสาวเห็นย่าพูดแบบนั้น ก็ถามว่านี่ย่าหนูกำลังจะทวงหนี้ให้อยู่นะ ย่าจะอยู่ข้างใครกันแน่เนี่ย ทางด้านของหลวงพ่อโยฮันก็ตามเก็บข้อมูลมาจนถึงบ้านร้าง ที่พานได้สู้กับปีศาจล่าสุด พ่อบ้านจางก็โทรหาโยฮันว่าการตรวจสอบราบรื่นดีไหม เขาจึงบอกว่ามันไม่ง่ายเลยนะ และเขาก็ยังถามพ่อบ้านจางว่าเคยเจอชายชุดดำไหม พ่อบ้านจึงบอกว่าเคยเจออยู่ครั้งเดียว หลังจากนั้นพ่อบ้านก็ชงชามาให้มีโฮ แล้วเธอก็บอกว่าขอเปลี่ยนเป็นยานอนหลับแทนได้ไหม เพราะตอนนี้เธอนอนไม่หลับ และก่อนที่มีโฮจะเข้านอน เธอก็ขอพรว่าพระเจ้าพระพุทธเจ้า หรือจะเป็นพระไหนก็ได้ ฉันจะไปโบสถ์ทุกอาทิตย์ จะไปวัดทุกอาทิตย์ เพราะฉะนั้นก็ช่วยฉันด้วย และทันใดนั้นพานก็ได้โผล่เข้ามาในห้องของเธอ เธอก็ถามเขาว่าเข้ามาได้ยังไง เขาก็บอกว่าอยากรู้หรือ เธอจึงบอกว่าไม่อยากรู้แล้วล่ะ แต่กลับชวนเขามาทำงานเป็นผู้อารักขาของเธอแทน เธอบอกว่าไหนๆเขาก็มาปกป้องเธออยู่แล้ว เราก็มาทำสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรกันดีกว่านะ เธอถามหาเอกสารยืนยันตัวตน และเลขบัตรประชาชนจากเขา แต่เขาก็ไม่มี เธอก็เข้าใจ พร้อมทั้งจะซื้อโทรศัพท์ให้เขาใช้ใหม่อีกด้วย แล้วเธอก็บอกให้เขาย้ายมาอยู่ที่นี่ เพราะจะได้ดูแลเธออย่างใกล้ชิด แต่เขาก็คิดว่าเธอพูดล้อเล่น เขาได้ปฏิเสธ เธอจึงรั้งเขาไว้ เธอบอกว่าเธอกลัวมากๆ คุณอยู่กับฉันแค่คืนนี้ก็ได้นะ ฉันไม่เคยชวนผู้ชายคนไหนค้างด้วยเลยนะ พานได้สังเกตเห็นขวดยานอนหลับบนโต๊ะข้างเตียง แล้วเขาก็ยืนมองเธอบ่นว่าเธอกลัวมากๆ จนไม่กล้านอน และในตอนนี้เธอก็ง่วงมากๆ แต่ก็ไม่กล้าจะข่มตานอน จนในที่สุดเธอก็หลับไปด้วยฤทธิ์ยา พานจึงต้องนั่งเฝ้าเธอทั้งคืน และเขาก็เห็นเครื่องหมายบนหน้าอกของเธอ แสดงว่าเธอคือวอนจองจริงๆ และในตอนเช้ามีโฮตื่นขึ้นมาด้วยความสดชื่น เธอรีบไปหยิบใบสัญญามาดู ก็เห็นว่าเขาเซ็นชื่อลงไปแล้ว แต่เขาก็ไม่ได้เขียนจำนวนเงินค่าจ้าง เธอจึงคิดว่าเขาคงจะอยากได้อย่างอื่นมากกว่า ส่วนพานเขาก็มาที่สุสานเช่นเคย และคิดถึงอดีตที่วันจองบอกว่าจะกลับมาช่วยเขาออกไป ให้เขาสัญญาว่าจะรออยู่ที่นี่ เขาก็คิดว่าทำไมเธอจะต้องสัญญาแบบนั้นกับเขาด้วยนะ แล้วเขาก็ได้คิดถึงอดีตตอนที่วอนจองได้กลับมาแล้ว และตัวของเขาเองที่กลายร่างเป็นปีศาจโลกี เขาใช้มีดแทงเธอจนตาย และเขาก็คิดว่าเธอจำเขาไม่ได้ เขาควรจะโกรธแค้น หรือว่าจะขอบคุณดีนะ แล้ว EP ที่ 2 ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ แอดก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะเข้ามารับชมคลิป ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ